ชาวเสรีชนคนประชาธิปไตย คนตรงโปร่งใสมาบอกให้ชาวประชา ให้รู้ชัดเรื่องไอ้สัตว์เจ้าชาติมา มันเข็นฆ่าชาวประชามาหลายปี มันขายยาบ้าเฮโรอีนฝิ่นไอ ทั้งโคตรของมันเหี้ยมหันเกินเยียวยาเชิญพี่น้องมาไล่ล่าเจ้าให้เน่าสี เจ้าเฮียหนึ่งถึงเฮียเก้าเจ้าอัปรี เจ้าอิเฮียสิบนี้โคตรบ้าหีปี้ตะบัน ชั่วโฉดมหันฆ่าฝันคนปล้นชาติไทย
อืม
พวกผูกขาดศูนย์รวมอำนาจไม่เอา ไอ้ขี้ข้าเจ้าฝุ่นใต้เท้าอย่าเอาไว้ ทั้งลูกหลานเจ้าสามานพลานทิ้งไป เจ้าเฮียจันไรอย่าเอาไว้ให้เปลืองภาษี เจ้าหน้าสร้างหีมันย่ำยีประชาไทย FAIYEN Channel มาขับไล่เจ้าเฮียมัน เฉยทำไมกันล้มล้างมันให้สิ้นใจ เจ้าขี้หีขี้ควยนี้ต้องบรรลัยไว้ไม่ได้ ต้องรวมใจขับไล่มัน
โอ้
ช้าอยู่ใหญ่กันมาล้มมันให้สิ้นซากไป
โอ้สุดยอด
เย้ เฮ้ เฮ้
โอ้
ช้าอยู่ใหญ่ ช้าอยู่ใหญ่กันมาล้มมันสิ้นซากไป พวกเจ้าจันไรขืนปล่อยไว้ชาติไทยล่มจม
เออ
พวกเจ้าจันไรขืนปล่อยไว้ ชาติไทยล่มจม